สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพุธกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลอันทักทายหลังมือเลขออกเมื่อวานเมื่อวานทักทายมือเลขออกมันบ่ซื้อเลขก็บ่ถึกดอกพี่น้องโอ๊ยเมื่อวานพากินป่นแห่เมื่อวานพากินเอ่อน้ำพริกทูน่าแบบแห้งป่นแห้งนั่นล่ะมื้อนี้อันเติมหน่อไม้ส้มเข้าไปก็กลายเป็นซุปหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้ส้มอันนี้ก็กุนเชียงทอดข้าวเหนียวกับข้าวหอมแขก <laughs> กินส้มปลาเพราะว่าตอนนี้ฝนตกรินๆค่ะฝนตกรินๆฝนตกปรอยๆมะระขี้นกค่ะอืมอืมครับมะระขี้นกขมค่ะขมขมแต่แซ่บผักชีล้อมผักชีล้อมรสชาติบอกบ่ถูกกลิ่นไม่เหมือนผักชีลาวค่ะไม่ขมแต่อร่อยค่ะหอมหอมเอาปื๊ดย่างตัวน้องบังฝนทำหัวบ่เป็นหยังโอ้โหเอียงฝนขึ้นมาแห้งค่ะเดี๋ยวจักหน่อยอืมกลายไปกลายไปนี่มาเสียงฝนเดี๋ยวหันอืมไปพบอันไหนเนาะไส้อั่วค่ะไส้อั่วอืมมันข้าวตากฝนแน่นี่กินกินยาเดี๋ยวไปข้าวไปอาบน้ำมัน โอ้ยอยากหัว มื้อวาน เว้าเรื่องซื้อเลขมื้อวานนี่เนาะ โอ้ ปวดหำหัวพี่น้อง อืม เราก็อยากมาอัดคลิปอยู่นอกบ้านแบบว่า ให้เห็นบรรยากาศอันสดชื่น บัดนี้ นั่นๆๆๆลมก็พัดขาตั้งกล้อง มันสดชื่นโพดบาด เออ มัน มันก็ ยังไหวอยู่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง กินอิ่มก็สิไปอาบน้ำ ค่ะ อั่น มื้อวานสิเว้าสู่ฟัง ตอนซื้อเลขน่ะ ยามซื้อเราก็คิดอยู่แล้วแม่นบ่ว่าเราสิต้องถูก ตัวที่เราคิดไว้ในใจนี่ล่ะไปพ้องูสองตัวซื้อ เจ็ดเจ็ด เจ็ด งูมันมีเจ็ด ก็เลยซื้อเจ็ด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  เห็นงูสองตัว สองเจ็ดเจ็ดสอง สองสองเจ็ดเจ็ด บู๊ย คุยกับลูกพี่ลูกน้องไว้เลยฝากเพิ่นซื้ออยู่เมืองไทยเนาะ อืม เอื้อยเอื้อย คันมันออกตัวนี้เด้อ เราแบ่งกันคนละครึ่ง ตกลงกันไว้แล้วเดะ เออ ตกลงกันไว้แล้ว ว่าคันเลขออกตัวนี้เราสิแบ่งกันผู้ละเท่านั้นเท่านี้ ไป มีความสุขเลยตอนนั้น ตอนเราคิดว่าเราสิถูกเลข อืม มีความสุข พอเลขออกแค่นั้นล่ะ <chuckles> โทรไปหาเอื้อยของบิ่ม พี่ทอมที่ขายส้มตำที่เมือกอยู่ เอื้อยของบิ่ม ตำต่อไปเด้อตำบักหุ่ง เหื่อบ่ออกบ่ได้ดอกเงิน <chuckles> อือ ท่านใดที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่น่ะค่ะ เขาเจ้า เอ่อ เขาจะมีบุญเก่าเนาะ เขามีบุญเก่า เราก็อาศัย อั่น ความขยันหมั่นเพียร อิหยังก็ว่ากันไป ทำมาหากินเนาะ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ อะ สนุกไหม ครับ <chuckles> เอาได้บ้านอิ่มได้บ้าน ตอนทอดกุนเชียงน่ะหยิบหยิบกุนเชียง ไปเครื่องหนึ่งแล้วล่ะของอันของที่เห็นในคลิปนะค่ะ ไอ้คลิปอันนี้ฝนก็ตกมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู สวนผัก ไม่ให้ดูดีกว่าเพราะว่าฝนตกแห้งแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะอัดคลิปสวนผักให้ดูนะคะเลิฟเลิฟหักหักพี่น้อง แซ่บเป็นหมู่กันอ๋อ เออผมฝนตก ทำไมฝน อืม